สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนนะครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับวันนี้เหมือนเดิมเนาะสำหรับHONGFEIนะครับ ช่องสาระเรื่องพืชนะครับ วันนี้เนาะผมจะพาพี่น้องนะครับ มาดูพืชป่าชนิดหนึ่งนะ ที่ทุกท่านนะครับอาจจะเคยเห็นนะครับ บางท่านอาจจะไม่เคยเห็นและก็ไม่รู้จักชื่อของเขาเลยนะ ว่าพืชชนิดนี้คือต้นอะไรกันแน่นะครับ แต่ว่าต้นนี้นะ อยู่ในแถบบ้านผมเยอะนะครับ ในแถบภาคอีสานเยอะมากเลยนะ แต่ในแถบภาคภูมิภาคอื่นผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีหรือไม่มีนะครับสำหรับต้นไม้ชนิดนี้นะครับ ไปดูกันเลยนะ พี่น้องว่าต้นไม้ชนิดนี้คือต้นอะไรกันนะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่เลยนะครับ ต้นไม้ที่ผมว่ามันอยู่ข้างหน้าผมนี่เองนะครับ พี่น้องผมจะพาพี่น้องเดินมาดูเนาะนี่เลยนะนะครับ พี่น้องเห็นต้นหรือยังนะ แต่ผมจะพาไปดูต้นใหญ่อยู่นะ ทีนี้นะครับเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะ ต้นนี้นะครับมีชื่อเรียกว่าต้นติ้วเกลี้ยงนะครับ ต้นติ้วเกลี้ยงนะนะครับ ชื่อนะครับชื่อทางการจะเรียกต้นติ้วเกลี้ยงนะ แต่ชื่อแต่ละท้องถิ่นนะครับ จะเรียกไม่เหมือนกันนะ บางพื้นที่ก็จะเรียกติ้วส้มนะครับ กุยช่องบ้าง อะไรประมาณนี้ติ้วแดงนะ ขี้ติ้ว ติ้วใบเลี่ยมนะครับ ติ้วมนนะครับ อะไรประมาณนี้ลำติ้วนะ มันมีชื่ออีกเยอะนะครับที่นะแต่ละพื้นที่เขาจะเรียกไม่เหมือนกันนะครับ แต่ผมจะเรียกเป็นชื่อทางการคือต้นติ้วเกลี้ยงนะครับ ลักษณะใบของเขาจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ลักษณะใบของเขานะ จะซ้อนกันขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นี่เลยนะซ้อนกันอย่างนี้นะครับ จะเป็นใบกลมๆอย่างนี้อ่าไม่กลมนะครับ เป็นรูปไข่นะนะครับ พี่น้องนะ เป็นรูปไข่อย่างนี้เลยนะครับ ลักษณะใบของเขาเนาะจะเป็นนะครับ เป็นก้านแล้วก็จะมีใบออกอย่างนี้นะครับ หลังใบนะครับ ก็จะลักษณะนี้เลย ผมจะพาพี่น้องนะครับ ลงรายละเอียดไปดูกันมาก ๆเลยนะ มาดูนะครับ ลักษณะลำก้านของเขานะ ก้านของเขาจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ จะเป็นลายๆนะพี่น้องเนาะครับ ก้านของเขาจะเป็นลายๆอย่างนี้นะครับสำหรับก้านต้นติ้วแดงนะครับ ข้างในนะครับ ผมจะหักให้ดูนะ จะเป็นสีนะครับ สีเขียวนี้นะครับ อันนี้คือนะครับ เป็นสีเขียวเฉพาะอ่าอะไรล่ะ ก้านอ่อนนะสำหรับลำต้นแล้วนะ พี่น้องผมจะพาพี่น้องไปดูลำต้นนะ ไปดูลำต้นใหญ่ของเขากันก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าเรื่องลึกๆไปกว่านี้เนาะนี่เลยนะ อันนี้ต้นใหญ่นะลำต้นของเขาจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ พี่น้องให้ดูกันชัดๆแล้วจะมีคล้ายๆหนามนะ ผมจะเรียกหนามก็ได้นะ จะเรียกอ่าติ่งก็ได้นะ แต่นะครับผมก็จะพาพี่น้องเรียกหนามกันดีกว่าเนาะเพราะว่ามันแหลมเหมือนหนามเนาะนี่เลยนะครับ จะมีหนามอย่างนี้เรียงรายนะครับ ลักษณะต้นจะเป็นบุ๋มๆอย่างนี้ ข้างในนะครับตรงนี้เลยนะ เวลานะครับเราผ่านะครับทำให้เขาบาดเจ็บแล้ว ยางของเขาที่ออกมามันจะมีสีแดงเนาะสีแดงเลยนะ ข้างในจะเป็นเปลือกสีแดงเลยนะ เมื่อกี้เป็นสีเขียวนั่นคือต้นอ่อนนะ แต่ต้นแก่จะเป็นสีแดงนะ ลักษณะนี้เลยนะครับลำต้นนะจะเป็นไม้ที่แข็งมากเลยนะครับ นะแล้วก็จะมียางที่เหนียวมากเลยยางสีแดงน้ำตาลอ่อนๆนะพี่น้องนะครับ อันนี้ให้พี่น้องไปสังเกตดูดีๆนะใครที่ไม่เคยเห็นนะถ้าเดินป่านะถ้าพี่น้องเจอนะครับต้นลักษณะนี้ให้พี่น้องมั่นใจได้เลยนะว่าต้นนี้คือต้นติ้วเกลี้ยงนะครับ นี่เลยเนาะ ลักษณะลำต้นเนาะจะเป็นอย่างนี้นะให้จำตรงที่หนามนะครับทีนี้ มาดูนะลักษณะดอกของเขากันบ้างดอกของเขาจะออกในช่วงหน้าฝนนะครับ หน้าฝนเท่านั้นนะ จะมีลักษณะดอกออกในช่วงหน้าฝนนะครับ นี่นะ ผมจะพาพี่น้องมาดูดอกนะครับนี่เลยนะคือลักษณะดอกของเขานะครับจะสีแดงสวยงามมากเลยนะ ดอกผักติ้วเกลี้ยงนะจะเป็นดอกที่สีแดงนะครับ สีแดงกลมๆอย่างนี้สวยงามมากจริงๆนะครับสำหรับดอกผักติ้วเกลี้ยงใครที่ไม่เคยเจอไม่เคยเห็นนะอันนี้ผมคลิปนี้ผมมีคำตอบให้พี่น้องเลยนะวันนี้พาพี่น้องลงลึกมาดูนะลักษณะดอกของเขานะครับ นี่เลยนะครับจะมีลักษณะนี้อย่างนี้นะ ผมจะแพนกล้องให้พี่น้องได้ดูกันชัดๆเลยนะครับ พี่น้องจะได้ดูนะครับและได้ศึกษาไปด้วยกันนะผมก็จะบีบให้ดูนะครับดอกของเขาก็จะบานออกมาก็จะประมาณนี้เลยนะพี่น้องนะครับนี่เลยเนาะจะเป็นสีแดงอย่างนี้ก็จะมีเมล็ดข้างในนะ นะครับคล้ายๆเกสรนะข้างในอย่างนี้เลยนะ นี่เลยนะครับลักษณะนี้เลยสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นดอกของเขาเนาะแต่ถ้าดอกที่แก่แล้วนะครับจะกลายเป็นผล จะเรียกผลหรือดอกผมก็ไม่แน่ใจนะพี่น้องผมจะพาพี่น้องไปดูนะครับนี่เลยนะครับดอกแล้วก็กลายเป็นผลเออดอกและผลอยู่ด้วยกันนะอะไรประมาณนี้นะตามที่ผมดูผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ผม ก็จะพยายามนะครับพาพี่น้องมาดูนะอันนี้คือนะที่แก่แล้วนะครับดอกที่แก่แล้วก็จะมีเมล็ดข้างในนะครับ แล้วก็จะเมล็ดเล็กๆที่ผมขยำให้พี่น้องได้ดูเมื่อกี้นะครับนี่เลยนะผมจะพาพี่น้องมาดูอีกครั้งนะ จะมีเมล็ดเล็กๆสีเหลืองๆข้างในนะครับสีขาวๆไม่ใช่เหลืองๆ นะครับ นี่เลยนะนี่เห็นไหม พี่น้องนะครับเป็นเมล็ดขาวๆขาวๆเหลืองๆตรงปลายนิ้วผมนี่เองเห็นไหมพี่น้องนะครับ นี่เลยนะผมก็จะเด็ดให้พี่น้องได้ดูอีกครั้งนะนี่นะสวยงามมากเลยนะครับพี่น้องนี่เลยเนาะลักษณะดอกของเขานะมาดูนะในเรื่องสรรพคุณทางยากันบ้างครับทีนี้เขามีสรรพคุณทางยาอะไรกันบ้างนะไปดูกันเลยเนาะ อืม ผมจำได้แล้วตามที่ผมไปอ่านนะพี่น้องนะเดี๋ยวเดี๋ยว นิดนึงอันนี้คือนะครับดอกและผลจะอยู่ด้วยกันนะครับนี่เลยเนาะอันนี้ก็ดอกและผลจะอยู่ด้วยกันเป็นดอกแล้วนะดอกร่วงลงไปก็จะกลายเป็นผลแห้งอย่างนี้เลยนะครับนี่เลยเนาะแห้งแล้วก็จะมีเมล็ดออกมาอะไรประมาณนี้เลยนะครับนี่นี่เลยเนาะ นะครับอันนี้ก็คือความแน่ชัดกันเลยนะครับสรรพคุณทางยานะในเรื่องสรรพคุณทางยามาดูกันบ้างนะว่าเขามีสรรพคุณทางยาอะไรนะครับต้นหรือรากติ้วเกลี้ยงนะใช้ผสมกับลำต้นกำแพงเจ็ดชั้นนะใช้ต้มน้ำดื่มนะครับเป็นยาแก้กระษัยเส้นและเป็นยาระบายได้ดีนะกำแพงเจ็ดชั้นพี่น้องเคยเห็นไหมนะครับถ้าพี่น้องยังไม่รู้ว่าต้นกำแพงเจ็ดชั้นเป็นยังไงให้พี่น้องนะไปปรึกษาไปศึกษาข้อมูลดูให้ดีก่อนนะครับก่อนที่จะมาทำเป็นยานะครับผสมสองต้นนี้ใส่กันนะกับต้นติ้วแดงนะครับหรือติ้วเกลี้ยงนี้ ใส่กันนะครับจะได้เป็นยานะแล้วก็มารับประทานแก้กระษัยเส้นและเป็นยาระบายนะใบอ่อนนะครับตรงนี้เลยเนาะ พี่น้องไหนนะใบอ่อนครับผมพาพี่น้องมาดูนะครับจะมีใบอ่อนๆเนาะ ใบอ่อนนะครับหรือและยอดอ่อนใช้รับประทานนะครับมีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆได้นะอันนี้ก็รับประทานได้เช่นกันนะแล้วผักติ้วแดงผักติ้วขาวนะครับมันจะมีอยู่สองสายพันธุ์สายพันธุ์หนึ่งคือผักติ้วขาวอันนั้นก็รับประทานได้เช่นกันยอดนิยมนะอันนี้คือผักติ้วแดงนะส่วนมากคนจะไม่นิยมรับประทานนะมันจะมันจะมีรสฝาด ฝาดมากเลยนะสำหรับผักติ้วชนิดนี้คนเลยนะไม่นิยมรับประทานนะช่วยรักษาอาการเสียดท้องหรืออาการที่เกี่ยวกับโรคลำไส้ได้นะครับอันนี้ผมแนะนำเลยนะใครที่มีท้องอืดท้องเฟ้อนะท้องอืดท้องเฟ้อหรืออะไรนะครับลำไส้ขี้เกียจอะไรประมาณนี้หรือไม่ระบายนะครับท้องไม่ระบายท้องอืดท้องเฟ้ออะไรประมาณนี้ผมแนะนำเลยนะเกี่ยวเจ็บท้องบิดนะได้เช่นกันบิดมูกเลือดอะไรประมาณนี้ให้นำเปลือกของลำต้นของเขานะครับไปต้มน้ำดื่มเลยนะ ย้ำเลยนะครับให้นำเปลือกของลำต้นของติ้วเกลื้องนะไปต้มน้ำดื่มประมาณหนึ่งกำมือนะครับจะช่วยในเรื่องนะระบายท้องของเราได้ดีนะครับจุกเสียดแน่นท้องอะไรก็จะหายไปได้เช่นกันนะครับน้ำยางจากเปลือก ที่เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับเป็นยารักษาโรคหิดนะใครที่เป็นโรคหิดนะผมย้ำเลยใครที่เป็นโรคหิดนะสามารถนำเอาน้ำยางนะครับที่แห้งจากลำต้นของเขายางจะเป็นสีแดงๆนะตามที่ผมพูดข้างต้นเลยนะครับถ้ามียางนะยางออกมาตามลำต้นอย่างนี้นะครับนี่เลยนะแล้วก็จะมียางออกมาแล้วก็จะเป็นสีแดงให้นำยางของเขาไปป้ายตรงที่เป็นหิดนะครับใครที่เป็นหิดอันนี้จะช่วยรักษาโรคหิดได้เช่นกันนะครับและ บรรเทาอาการหิดได้เช่นกันนะไม่ถือว่ารักษานะเอาเป็นใบลัน เอาเป็นนะครับบรรเทาอาการก็ได้นะถ้าจะพูดว่ารักษามันก็นะครับเป็นมันเป็นสมุนไพรนะมันเป็นรักษาบรรเทาอาการนะทุกชนิดเลยนะครับ สมุนไพรทุกชนิดในป่านะคือบรรเทาอาการเท่านั้นนะที่จะรักษาโรคได้จริงๆนะครับมันจะเป็นพวกยาปฏิชีวนะอะไรประมาณนี้ตามที่อยู่โรงพยาบาลนะครับตามที่โรงงานเขาผลิตมานะพวกนั้นมันจะทันโรคนะครับอันนี้มันจะช้านิดนึงนะมันจะไม่ค่อยทันโรคนะแต่กินไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะค่อยรักษาอ่อนๆไปอะไรประมาณนี้เลยนะครับใบอ่อนและยอดอ่อนนะครับมีรสเปรี้ยวค่อนข้างฝาดมากเลยนะครับใช้รับประทาน เป็นผักสดได้นะรับประทานกับลาบหรือน้ำพริกรับประทานร่วมกับอาหารพื้นเมืองอะไรต่างๆได้เช่นกันนะครับแต่นะเขาก็ไม่นิยมเช่นกันนะ มันประโยชน์นะครับประโยชน์ในด้านอื่นบ้างนะเปลือกต้นใช้สกัดทำสีย้อมผ้าได้นะครับเปลือกต้นเพราะว่ามันจะมีสีแดงแล้วก็มียางที่สีเหนียวสกัดแล้วนะครับไปต้มแล้วเอาผ้าลงไปย้อมอันนี้ได้นะครับใช้เป็นสีย้อมผ้าได้เช่นกันนะครับเนื้อไม้ติ้วเกลี้ยงนะครับสามารถนำมาใช้สร้างบ้านได้เช่นกันนะครับทำกระดานทำเสาทำฟืนทำถ่านได้หมดเลยอันนี้ประโยชน์ของเขานะครับเนื้อไม้ยังใช้เป็นนะครับ เชื้อเพลิงทำฟืนจุดไฟต้มยาให้สตรีหลังคลอดได้เช่นกันนะครับ สมัยก่อนนะเขาจะนิยมนะนำต้นติ้วเกลี้ยงนี่แหละครับไปหั่นนะครับเป็นท่อนแล้วก็ตาก อ่าให้มันหมาดๆแล้วไปนะ ไปไว้ก่อสำหรับผู้หญิงนะครับอยู่ไฟนะครับหลังคลอดบุตรใหม่ๆเลยเพราะไม้ติ้ว เกลี้ยงมันมีเนื้อนะครับที่ แข็งและแน่นนะจะทำให้อยู่ไฟได้นานนะครับแล้วไฟจะลุกได้นานนะแล้วไฟจะไม่ค่อยดับอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ผมก็ได้ยินคนเฒ่าคนแก่เขาเล่าให้ผมฟังอะไรประมาณนี้นะจะใช้อยู่ไฟได้นานนะครับติดไฟได้ดีมากเลยนะส่วนมากชาวมาเลเซียนะครับจะใช้เปลือกต้นและใบของติ้วเกลี้ยงนะครับมาผสมกับน้ำมะพร้าวเพื่อช่วยบำรุงผิวพรรณได้อีกนะ คนนะครับทางประเทศอื่นเขายังรู้จักสรรพคุณเลยนะครับนำเปลือก หรือ ใบของเขานะครับมาผสมกับน้ำมะพร้าวนะครับมาตามตามให้ละเอียดแล้ว ผสมกับน้ำมะพร้าวแล้วไปเทใส่น้ำเปล่านะครับย้ำนะครับไปเทใส่น้ำเปล่าแล้วก็มาอาบนะหรือจะผสมกับน้ำมะพร้าวเลยนะครับแล้วก็อาบเลยได้ก็ได้เช่นกันนะครับชโลมตามตัวนะจะช่วยนะครับรักษาเรื่องผิวพรรณนะครับต้นติ้วเกลี้ยงสามารถนำไปปลูกเป็นไม้ประดับได้เช่นกันนะครับใครที่ชอบเป็นไม้ประดับอันนี้ก็ปลูกได้ประดับเช่นกันนะเพราะดอกของเขาสวยงามมากจริงๆนะครับสำหรับติ้วเกลี้ยงนะใครที่ชอบเป็นไม้ประดับผมแนะนำเลยนะเอาต้นติ้วเกลี้ยงนี้ไปปลูกก็ได้นะครับเพราะสามารถนะ เป็นไม้ประดับได้ชั้นดีเลยเพราะว่าต้นของเขาและดอกของเขาสวยงามมากจริงๆนะครับครับเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับช่องสาระเรื่องพืชสาระดีๆนะครับวันนี้ผมพาพี่น้องนะมาลงลึกเลยนะครับมาดูกันว่าต้นติ้วเกลี้ยงติ้วป่าเขามีลักษณะต้นเป็นยังไงลักษณะดอกเป็นยังไงนะครับแล้วสรรพคุณทางยาประโยชน์ของเขามันมีอะไรบ้างนะถ้าพี่น้องคิดว่าช่องนี้มีสาระมีประโยชน์ผมก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเผื่อ อี พี หน้าผมก็จะลงให้พี่น้องได้ดูกันนะครับว่านะศึกษาเรื่องพืชสมุนไพรทุกชนิดเลยนะครับในประเทศไทยของเรามันมีกี่ชนิดกันแน่มันมีชื่อเรียกว่าอะไรกันแน่มันมีลักษณะต้นยังไงกันแน่นะครับวันนี้ผมก็จะขอลาพี่น้องไปก่อนขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ อี พี หน้าเจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับ